ก็มาถึงราศีมีนเป็นราศีสุดท้ายในจักรราศีนะราศีมีนหรือไพซิสเป็นรูปปลาคู่ปลาว่ายน้ำทวนน้ำราศีมีนคือราศีของ artist เนี่ยพวก ช่างฝันกวีนักเขียนผู้มีอุดมการณ์ แต่ก็ฝันก็ชอบกินเหล้าเนี่ยมันก็จะฝันอยู่ที่โต๊ะเหล้าโอ้ยพอตอนคุยกับราศีมีนนะทุกโครงการมันดูประเสริฐเลิศ ดีเลิศประเสริฐศรีแต่พอรุ่งเช้า ไม่เอาอะยังไม่ทำอะยังไม่มีมูดเนี่ยก็พวกติดแดกขอโทษที่ใช้คำนี้คือราศีมีนเป็นอย่างนั้น มันจะมีปลาสองตัวไอ้ปลาว่ายตามน้ำก็ล่องลอยไปตามกระแส ไอ้ว่ายทวนน้ำก็มีอยู่ไม่อยู่มาพันสเตอร์เจียนที่มันต้องว่ายทวนน้ำเข้าไปวางไข่คือที่เรากินไข่ปลาคาเวียร์ เป็นอาหารแบบ กับแก้มของพวกไฮโซไข่ปลาคาเวียร์คุณไปดูที่แถวเอ็มโพเรียมเท่าถ้วยตะไลอ่ะ 3,000 บาท แล้วนั่นก็รสชาติชั่วช้าต่ำซามากนะถ้วยละตะไล3 บาท จะไปขึ้นการบินไทยบิน first class ก็จะได้มาตลับเหมือนตลับ โลหะเล็กๆอ่ะมันจะเอามาแก้มเหล้ากับ toast อร่อยมาก ชาวราศีมีนเนี่ยถ้าอยู่วงการบันเทิงซึ่งความจริงตอนนี้วงการบันเทิงก็ย่ำแย่หมดเพราะว่าสปอนเซอร์ไม่มี พวกทำละครหรือจะเป็นศิลปิน คาราบาวเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้แต่ราศีมีนถือว่าท่านโชคดีเพราะท่านยังมีงานอยู่ แล้วมันมีไพ่งานขึ้น เล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ คาราบาวก็เล่นออนไลน์ให้ก็ได้ <laughs> YouTube ดูกันไป แต่ที่มันกระทบก็คือคนที่เขาทำธุรกิจกลางคืนนักดนตรีอ่ะผับบาร์ก็ เรื่องซื้อเหล้ากลับไปกินบ้านถ้าคนซื้อเหล้ากลับไปกินบ้านนี่มันต้องเป็น alcoholic นะคือติดแอลกอฮอล์คือเขาก็ไปนั่งจิบ เบียร์ฟังเพลงกันมีดนตรีประกอบ ทำให้นักดนตรีตกงานผมก็หวังว่ารัฐบาล คนจะเห็นใจคนอาชีพกลางคืนด้วยมันทุกคนเกิดมามันเลือกอาชีพไม่ได้นะครับราศีมีนยังไงท่านก็ยังมีงาน แต่มันไพ่ว่างงานก็มีนะถ้าไม่ตีอาชีพศิลปินนี่คือไพ่ว่างงานนะ ก็อาชีพศิลปินนักดนตรีดาราก็เพราะว่างงานผมเกิดมาจนอายุ67ผมก็เพิ่งได้ยินชื่อดีเจมะตูมก็เพราะมันติดโควิดไม่นอกนั้นผมก็จะไม่รู้จักมันเลยนี่มันก็มีผลทำให้วงการบันเทิงมันต้องสั่นสะเทือนว่ามีคนเป็นโควิดคนงานละครหลายๆงานก็ต้องเสียไป ถ้ามีชาวราศีมีนถ้าท่านทำงานก็ได้เป็นใหญ่แล้วเป็น emperor แล้วเป็นจักรพรรดิ จะได้พูดอีกทีนะ emperor เนี่ยมันหมายถึงนายพล <laughs> บ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีนายพลเป็นร้อยเป็นพันนะเยอะมาก ถ้าท่านเป็นนายพลท่านก็สบายอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นพ่อค้าก็หมายถึงท่านเนี่ยเสี่ยเจริญ CP King Power อะไรเงี้ย นี่แหละคือพวก Emperor งั้นดวงการลงทุนต่างประเทศก็ยังดีอยู่เนี่ยบางคนก็อยู่ต่างประเทศไปเลย แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าต่างประเทศไม่น่าอยู่แล้วพวกคนไทยในอเมริกาในอังกฤษ โดนคนอเมริกันนี่นะ คนไทยที่เอาเอโดนคนอเมริกาไข่ปลาเพราะเธอมึงเชื้อโควิดมันติดโดยที่ไม่ดูว่ามันไม่แยกแล้วไต้หวันจีน เกาหลีคือมันดูเหมือนกันหมดอ่ะ ดังนั้นการเงินของชาวราศี มีนยังพอได้เพราะตำแหน่งก็ขึ้นมาระดับ Emperor นี่ระดับ MD แล้วนะเรื่องความรักพอท่านเป็นใหญ่ ท่านก็ เป็นคนดีท่านจะไม่มีเมียมากแต่ท่านมีเมียน้อย <laughs> นี่ถ้าพูดระดับใหญ่นะมันมาเป็นแพ็กเกจอ่ะ ฉะนั้นชาวราศีมีนถึงจะไม่มีไพ่เงินแต่ไพ่ตำแหน่งการงานและอาชีพยังดีอยู่ไพ่ความรักยังมีสแปร์หนูๆเด็กๆได้การงานระดับใหญ่ได้ทั้งนักการเมืองนะนักการเมืองก็ได้ โดยสรุปนะครับชาวราศีมีนเป็นศิลปินก็มีทางออกที่จะ หาทางรอดได้ ไปเรียนต่างประเทศได้ค้าขายกับต่างประเทศได้ ด้านความรัก ถ้ายังไม่มีแฟนก็จะได้กิ๊กถ้ามีเมียแล้วก็จะได้กิ๊กจบข่าว